เลือกให้เขารู้ว่ากูไม่กลัวมึง ก็ 14 พฤษภาคุณมาเลือกแล้วในฝ่ายประชาธิปไตยในฝ่ายเผด็จการประชาชนสลายขั้วให้แล้วนักการเมืองไปเทกองรวมกับเผด็จการซะอย่างนั้น เพราะฉะนั้นคราวนี้พี่น้องเลือกให้เขารู้ว่ากูไม่กลัวมึง เลือกให้เขารู้ว่าจะเลือกไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ผู้นำที่มีสัจจะ เขาไม่เข้าใจพี่น้อง เขาจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ต้องได้ความเชื่อมั่นจากพี่น้องประชาชน ต้องมีสัจจะ ต้องมีความเชื่อถือ มันถึงจะผลักอะไรไปข้างหน้าได้คุณอาจจะมีงบประมาณคุณอาจจะมีอำนาจแต่คุณไม่มีความเชื่อมั่นจากพี่น้องประชาชนมันทำได้ยากเหลือเกิน ในกลับกัน ผมอาจจะต้องไปเป็นฝ่ายค้าน แต่ผมเป็นฝ่ายค้านของประชาชน เป็นฝ่ายค้านที่มีประชาชนอยู่ทุกรูขุมขน แล้วผมจะเปลี่ยนให้ย้ายบ้านของเขาให้ดูคอยดูสิ